Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแอบส่องไพ่ชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนกันยายนนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ความรักของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะเราจะเริ่มแอบส่องไพ่เขาเลยนะโอเค แต่เขาเป็นคนที่รอบคอบนะ ชาวราศีกันย์นะคะ จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตของเขาในช่วงนี้นะ อืม โอเค เราจะมาดูในส่วนของไพ่เจ็ดเหรียญที่เขาได้นะคะ ชาวราศีกันย์นะ ในช่วงนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนรอบคอบนะจะทำอะไรก็ตามนะคะ การจะลงทุนทำอะไรนี่เขาก็เป็นคนที่รอบคอบ เป็นคนประเมินสถานการณ์เก่งนะ สำหรับความรักแล้วนะ ชาวราศีกันย์มีการประเมินสถานการณ์ของความรักเก่งอยู่เช่นเดียวกันนะคะ รู้ว่าตอนนี้ควรทำยังไงนะคะ อืม เขาเป็นคนที่รู้ว่าควรทำยังไง ต่อมานะคะ The Fool นะ ชาวราศีกันย์นะ เป็นคนที่เจ้าสำราญหน่อยนะคะ ในช่วงนี้นะ เป็นคนเจ้าสำราญ เป็นคนชอบเสี่ยงนะคะ เป็นคนชอบเดินทางนะคะ ชีพจรจะลงเท้าหน่อยนะ ในช่วงนี้ สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ บางคนนะ ชาวราศีกันย์มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือย้ายถิ่นฐานไปต่างประเทศ ตามสามีหรือภรรยานะคะแต่ไพ่ใบนี้มีนัยสำคัญด้วยเหมือนกันนะ เป็นไพ่แห่งการเจ้าสำเริงสำราญรักสนุกนะคะ ประมาณว่ายังมีความเจ้าชู้อยู่นะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ เอ่อ ต่อมานะคะ The Chariot เป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีกรกฎนะ รู้สึกว่าชาวราศีกันย์นะคะ ในช่วงนี้นะคะเอ่อเขาเป็นคนอารมณ์สองขั้วนะ ดีก็ดีจนใจหายเลยนะคะ ร้ายก็ร้ายน่ากลัวนะ สำหรับคนคนนี้นะคะ แต่เขาเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะคะ ในการทำงานนะคะ ในการอะไรก็ตามที่เขาคิดว่าเขามีความมุ่งหวังนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะ คนคนนี้นะ ชาวราศีกันย์ก็จะตื้อ ก็จะตามจนกว่าจะจีบติดหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ อืมเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตอยู่พอสมควรนะ ในช่วงนี้สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ต่อมานะคะ Wheel of Fortune ว้าว ไพ่ใบนี้นะ มันเป็นวงล้อแห่ง เอ่อ กงกรรมกงเกวียน หรือว่าเป็นวงล้อแห่งเวรกรรมนะคะ อืมถ้าชาวราศีกันนะทำสิ่งดีๆนะคะผลกรรมดีมันก็จะตอบกลับคืนมานะคะถ้าทำกรรมไม่ดีนะ มีเกณฑ์ไปได้ว่าเจ้ากรรมนายเวรจะกลับมาเอาคืน ชาวราศีกันได้นะคะ อันนี้เป็นการเตือนไว้ล่วงหน้าเลยสำหรับชาวราศีกันเนาะ มันเป็นไปได้ว่ามันจะมีการวนกลับมาของเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ถ้าทำสิ่งดีๆกับคนอื่นสิ่งดีๆก็จะกลับคืนมานะคะก็เหมือนกระจกที่เราส่องนั่นเองนะคะ โอเคเราจะมาดูในส่วนของไพ่ใบนี้นะคะหกดาบ ไพ่หกดาบเป็นการเดินทางนะคะหรือว่าเป็นการย้ายถิ่นฐาน นะคะบางคนนะชาวราศีกันนะมีเกณฑ์ไปได้ว่า ต้องไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนถึงจะได้ดีนะคะ ต้องไปทำงานในถิ่นไกลๆถึงจะได้ดีนะคะถ้าทำงานที่อยู่ใกล้บ้านหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะไม่มีการพัฒนาตัวเองนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องความรักนะคนคนนี้นะต้องมีการจากถิ่นจากคนรักจากครอบครัวไปนะคะเพื่อที่จะ ไปทำมาหากินเพื่อที่จะไปหาเงินนะคะ นั่นหมายความว่าความรักของชาวราศีกันนั้นมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะคะ โอเคเราจะมาขอขยายไพ่ให้ชาวราศีกันเลยก็แล้วกันนะคะ เอ่อเราจะมาถามว่าชาวราศีกันนะกำลังประเมินสถานการณ์ ในเรื่องของอะไรอยู่ในตอนนี้นะ ในเรื่องของครอบครัวนะคะ คนคนนี้นะ รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีการประเมินสถานการณ์เกี่ยวกับในเรื่องของ ความอุดมสมบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์ในที่นี้หมายความว่าการมีทรัพย์สินเงินทองมีตำแหน่งหน้าที่การงานดี นะคะเขาต้องการมีทุกอย่างในชีวิตของเขาอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ เขาคิดแค่ว่าชีวิตเขาต้องสมบูรณ์แบบนะคะ สำหรับบางคนนะชาวราศีกันนะคะมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคนที่มีครอบครัวแล้ว คุณมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์นะคะ เป็นไปได้สูงนะคะเป็นคนที่ สมฐานะนะคะมีความเป็นแม่สูงหรือว่ามีความเป็นพ่อสูง นะคะ มีเกณฑ์ไปได้ว่าคุณจะมีการตั้งครรภ์นะ ส่วนเราจะมาถามคำถามต่อไปนะคะ ชาวราศีกันในช่วงนี้นะ เขามีความเจ้าชู้หรือว่าเขาแค่รักอิสระนะคะ โอเค นั่นคือคำถามของเรานะ อิสระหรือเจ้าชู้นะคะ เขาเป็นคนที่ชอบอิสระนะ สำหรับคนคนนี้นะ ชาวราศีกันนะคะในช่วงนี้ แล้วเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วยแหละ ถ้าไม่มีชื่อเสียงนะ ก็เป็นคนที่มีฐานะหรือตำแหน่งหน้าที่การงานดี นะคะ คนคนนี้นะ ชาวราศีกันนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่มีความสุขกับ อิสระทางการเงิน อิสระใน การใช้ชีวิตของเขานะคะ อาจจะเจ้าสำราญหน่อยนะ บางคนอาจจะติดเจ้าชู้หน่อยๆด้วยนะคะ โอเค The Chariot นะ เราก็อยากจะมาถามว่าในช่วงนี้นะ เขามีความกระตือรือร้น ในเรื่องของอะไรนะคะ ในเรื่องของความรักหรือเปล่า หรือว่าในเรื่องของการทำงานเนาะ โอเค เอ่อ จะมีเรื่องในการ ตัดสินใจหรือว่าการตกลงกันนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้มีความกระตือรือร้นในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเขารักหรือชอบใครเขาจะตามตื้อ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะคะ ที่เขาเป็นนิยามของเขา นะคะ เอ่อ แล้วเขาก็มีการที่จะพูดคุยตกลงกับคนคนนั้นด้วยนะคะ เป็นการรวบลัด ด้วยซ้ำไปนะ คนคนนี้ ชอบใครก็ชอบมากจริงๆนะ พยายามที่จะเอาตัวเองไปอยู่จุดจุดนั้นของคนที่ชอบ ประมาณนั้นนะคะ ต่อมาเราจะขอขยายไพ่ Wheel of Fortune นะว่าในช่วงนี้ของชาวราศีกันนะ เจ้ากรรมนายเวรที่จะเข้ามานั้นมาในรูปแบบไหนเนาะ อืม ว้าว รู้สึกว่าชาวราศีกันนะ จะมีเขาเรียกว่าอะไร มีการสังสรรค์นะคะ หรือจะมี พิธีมงคลอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณนะสำหรับชาวราศีกันนะคะ อืม เพราะว่ามันเป็นไพ่สีสีไม้นะคะ นั่นหมายความมั่นคงในชีวิตของคุณ นะคะ ที่เราถามไปว่าเวรกรรมมันมาในรูปแบบไหนนะคะ อ่า มันเป็นไพ่ไม้ ไพ่ไม้เกี่ยวกับการทำงานนะคะ บางคนอาจจะทำงานหนัก มาตลอดทั้งหลายเดือนที่ผ่านมานะ แต่ คุณจะมีความประสบความสำเร็จดีเหมือนสี่ไม้เท้านี้นะคะ มันแสดงถึงความมั่นคงในเรื่องของการทำงานนะ อย่างที่เราเปิดได้ไพ่เดอะซันนะคะ ชาวราศีกันเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ หรือเป็นคนที่มีบารมีนะคะ เป็นคนที่ ใครๆก็รู้จักนะคะ อาจจะมีหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานดี นะคะ มีความมั่นคง ในชีวิตตามมาด้วย นะคะ นั่นหมายความว่า Wheel of Fortune ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนั้นนะคะ คุณเคยทำสิ่งดีๆให้กับใคร นะคะ แล้ว ความมั่นคงในชีวิตนั้นกลับมาหาคุณนะคะ นั่นหมายความว่าชาวราศีกันนะ เคยทำกรรมดีไว้อยู่พอสมควรนะ จึงส่งผลให้เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะ ทำให้เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตด้วย นะคะ โอเค เราจะขอขยายไพ่หกดาบนะคะ เป็นไพ่สุดท้ายที่เราจะขยายนะคะ เอ่อ หกดาบนะ เราจะขอถามว่า ชาวราศีกันมีเกณฑ์ที่จะ ย้ายถิ่นฐาน หรือ มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลนะคะ ไปที่ไหนบ้างเนาะ ไพ่ดาบขยายได้ไพ่ดาบนั่นเป็น King of Swords นะคะ เป็นไพ่ Major Arcana นะคะ เป็นไพ่ใหญ่พอสมควรนะคะ นั่นหมายความว่าชาวราศีกันนะ คนคนนี้เป็นคนที่มีบารมีนะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี มีความมั่นคงในชีวิต นะคะ ถึงแม้ว่าตัวเขาจะย้ายมาแล้วอาจจะหลายครั้งด้วยซ้ำไปนะ ย้ายถิ่นฐานหรือว่าย้ายที่ทำงานหรืออะไรก็ตามนะเขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคนะคะ ทำให้เขาเป็นคนมีชื่อเสียง ทำให้เขามีความมั่นคงในชีวิตในวันนี้นะคะ เขาต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคอะไรมามากมายนะคะ กว่าเขาจะมีวันนี้นะคะ เขามีความเป็นผู้นำสูงนะคะ เขาเป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนที่มีผู้นำแต่เขาเป็นคนที่อ่อนน้อม ในการที่จะ ทำให้คนอื่นเชื่อในสิ่งที่เขาพูดนะ เป็นผู้นำที่ประนีประนอมว่างั้นเถอะ นะ เขาย้ายถิ่นฐานหรือเขาทำอะไรก็เพื่อหน้าที่การงานของเขานะคะ บางคนย้ายไปเพื่อที่จะรับตำแหน่งนะคะ ต่อมาเราขอขยายไพ่กับชาวราศีกันนะคะ ไพ่เดท The High Priestess และก็ไพ่แปดเหรียญนะคะ สำหรับไพ่เดทนะ ชาวราศีกันนะคะ รู้สึกว่าคุณจะจบสิ่งเก่าแล้วไปเริ่มสิ่งใหม่นะคะ จากที่ดูดูไพ่นะคะ อาจจะเป็นการไปว่า ชาวราศีกันนั้นนะคะ ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในชีวิตของตัวเองที่ไม่เคยทำนะคะ อาจจะไปเริ่มต้นทำงานใหม่นะคะ เพราะว่าเขาพายเรือออกไปนะคะ มีไพ่ดาบด้วยเป็นการต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ เกี่ยวกับการทำงานนะคะ จะมีความประสบความสำเร็จดี นะคะ หรือบางคนนะมีเกณฑ์ไปได้ว่าชาวราศีกันบางคนอาจจะเคยอกหักนะ แต่ในช่วงนี้เขาทันเริ่มทำใจได้แล้วนะคะ เขามีความสุขในเรื่องของอิสระในเรื่องของชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่การงานมีความมั่นคงนะ ทำให้เขาหายเจ็บนะ ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นกับความรัก ที่มัน เศร้านะคะ พูดง่ายๆก็คือ เริ่มหายดีแล้วนะคะ ดามใจตัวเองดีแล้วนะคะ ส่วนไพ่ใบนี้นะคะ The High Priestess นะคะ หมายความว่าชาวราศีกันนะ เอ่อ ก็ยังมีเงามืดอยู่นะคะ สำหรับบางคนอาจจะมีการคบซ้อนซ่อนเงื่อนได้นะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ด้วย นะคะ สำหรับชาวราศีกันนะ คนคนนี้นะที่เข้ามาเป็นมือที่สามหรือเป็นรักซ้อนให้กับชาวราศีกันนะคะ เป็นคนที่ผิวพรรณผุดผ่อง นะคะ เป็นคนที่ รูปร่างหน้าตาดีนะคะ แต่เป็นคนที่อ่อนไหวง่ายหน่อยนะคะ สำหรับบุคคลคนนี้นะ ไพ่ใบต่อมานะคะ แปดเหรียญสำหรับชาวราศีกันนะ เป็นคนที่ขยันขันแข็งทำมาหากินนะคะ เป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะคะ อืม จะขยันเป็นพิเศษนะคะ สำหรับชาวราศีกันนะ ในเรื่องของความรักก็จะจริงจังเช่นเดียวกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Golden Angel วันนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ